โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยครับในที่ท่านกำลังรับชมรายการ Pop Gamer TV S Sport เจ็ดก็สำหรับวันนี้ครับอยู่เกมของเราเหมือนเดิมเกม Left four Dead สองผมกับ อี พี ที่สี่แล้วเป็น part The End ครับกับ episode ป่าดงดิบหนม ก็กูก็งงตั้งนานว่ากูลืมเลยครับไม่น่าแหละกูไม่ได้ยินเสียงเพลงตลอดเกมเพราะกู กูไปปรับตรงนี้ครับแล้วพอกูเพิ่มเสียงตรงเนี้ย เออกูถึงได้ยินเสียงเพลงโอ้โหครับ พอได้ยินอยู่แล้วผมโอเคมามา ครับเมื่อกี้ก็คลิปที่แล้วก่อนจะปิดคลิปมีการพูดติดขัดนิดนึงนะพูดไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยพอดีผมแม่ง คืออาการผมเป็นหนักอ่ะเออพูดแบบพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็เป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยแหละครับผมมา เออปรับโต มึงด้วยมึง มึงด้วยเวนมึงด้วยครับมึงฟาดแม่ง ครับ
Look out now!
มึงมึง แปรงฟันได้ดอกมากูให้มึงแปรงฟันไปได้ดอกมึง
I'm a reload.
อืม อืมตีแม่งเลยครับ มาครับใครมาโอ้ยเฮียเฮียเฮีย มาฟาดแม่ง ไอ้บูมเมอร์
Great. No one here.
Reloading!
เร็วรีบมาเร็วเข้า
We can climb this scaffolding.
ขึ้นบันได ครับ
Hell, even the big houses have outlets.
ลงชั้นล่างโอเคเก็บขวดไฟ
Molotov.
ขวดนี้แหละครับ
Grabbing a bile jar.
แล้วก็เปิดประตูครับ มาครับเก็บปืนใหม่กับปืนนึงก็ไม่เอาละ โอเคด่านนี้ก็เป็นด่านสุดท้ายแล้วครับปืนนี้นะ โอเคกดกดวิทยุ
Uh, hello?
เติมลูกกระสุน โอเคกด
At a plantation with a big gate.
ครับตรงนี้มันให้เราสู้เพื่อซอมบี้ไปก่อนนะเพื่อรอคนเรือมารับนม
You'll be here.
อ่าเราจะตัวใช้ระเบิดตดทับในการปาให้ซอมบี้มันเล่นนม อ่ามาแล้วปาไปเลยนม
Incoming!
ครับเตรียมเก็บขวดไฟครับ เฮียเฮียเฮีย เอาระเบิดไฟไปแดก ครับนิ้วด้วย ให้มึงอีก
Grabbing puke.
ระเบิดใส่ลุงระเบิดตดใส่ลุงหนุ่มเนี่ย
Reloading!
เอาระเบิดไปกินกูให้
Fight amongst yourselves.
เดี๋ยวขึ้นชั้นบนครับไปดูว่ามีอะไรให้กูเก็บก่อนหรือเปล่ามาดู เฮ้ยมีไม้ไม่บอกทุกคนโอเคไม้บอลเดี๋ยว แปรงสีฟันนม แปรงฟันเขาสะอาดนมแล้วเจอปลาด้วย
That'll come in handy.
เนี่ยปลา โอเคเดี๋ยวกูไปหายาเก็บก่อนนม นี่ไงยาเจอแล้วผมเจอแมคโดนัลล์ครับนี่นี่แหละ เก็บเนี่ยโอเคฉีก โอเคเรียบร้อยแล้ว ครับเราเจอนี่ด้วยระเบิด เอาไปกินได้ดอก อืมฟาดแม่ง เนี่ยมึง <laughs> นี่เลยมึง เฮ้ยเลือดสาดเต็มแหงเลยอ่ะ ครับเมื่อไหร่เรือมันจะมารับปะเฮียแทง นี่สิแทงไอ้เฮียยิงมันเลยเรียบร้อยอ่ะ นี่ไอ้แทงขึ้นตีนเอาเฮียหมดกันเลยดิฟมึงปืนปกป้องกูเลยเออยิงมัน อ่ะกูช่วยยิงได้ไหม ครับ ตายได้ดอกครับ
Everyone shoot the tank!
มาเดี๋ยวกูทำการปาระเบิดไอ้ตดนี่ครับมา ครับยกที่สองครับตรงในด่านนี้มันจะให้เราสู้กับแท้งสองรอบหน่อมแล้วถึงจะผ่านด่านหน่อม มาเตรียมตัวรับมือซอมบี้มหาศาลครับ มาแล้ว Smoker Smoker
Puke in the hole.
ครับเอาไปแดก
Throwing a Molotov.
ครับเต็มเก็บระเบิดครับ
First aid.
ครับ เอาปืนไหนดีวะ นี่แหละ
Sniper for me.
เอาระเบิดไปกินกูให้ครับเอาไปเลย
Pipe bomb.
ไหนมีอีกว่าระเบิดมีแต่ลูกสุดท้ายละโอเค
Reloading here.
เอาระเบิดไปกินกูให้ ครับเฮ้ยขวดเบียร์ไฮเก้น
Throwing a Molotov.
Got it.
ครับแทงมาแล้วครับ ยินเสียงแทงอยู่เมื่อกี้ ครับในรอบนี้แทงมันจะมาสองตัวครับผม
Yeah, find me some real first aid.
เราหาปืนที่แรงๆไปสู้มันนมนะตัวนี้ผมเนี่ย ปืนลูกซองจากเกมของ Almighty Village นม มามายิงก่อนเลยเปิดก่อนใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบครับ มามายิงแม่งเลยมึงมึงเข้ามาเข้ามาครับเข้ามาครับ ชิบหายแล้วเพื่อนเราโดนแดกตายแล้วกูตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮียเฮีย
You shoot the tank!
มาครับ ตอนนี้เพื่อนเราโดนเล่นงานแล้วครับมามาเข้ามาครับ ผมเข้ามาครับ ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มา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  เข้ามาเลยเออนั่นแหละ ครับมาเลยตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัวหนึ่ง
Boomer!
โอเคเราช่วยเพื่อนเราก่อนครับมา
Are you gonna be okay?
รีบเข้ามาเร็วเร็วเร็วรีบลุกเร็วรีบลุกเร็วอันตรายอันตรายเร็วเร็วเร็วครับ อ่าไปช่วยเพื่อนมึงคนหนึ่งไปครับ
Don't even think about leaving me here.
ครับตอนนี้เรือก็มารับแล้วครับเราก็สามารถขึ้นเรือได้แล้วออก มา
I thought he just opened the gate. Spitter shit on me. Everyone to the boat.
เดี๋ยวกูรักษาฮิวตัวเองกันผมตอนนี้เรากำลังนี่ เอาตัวเองรอดก่อนนม ครับ เร็วเรือมารับเลยส้นตีนจะได้ฟังเพลงใจเกเรเนี่ยเออ เอาเพื่อนเราโดนตายไปแล้วครับ เก็บปลาฟาดแม่งเลยครับ เร็วเข้ามาเร็ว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  <laughs> เอาเฮียเพื่อนเราตายตัวหนึ่งละ ชิบหายละไม่รอดแล้วผม
Get to the boat.
เพื่อนเราแม่งโดนตุ๋ยสองตัวแล้ว เรียบร้อยชนะ ตอนนี้คือเพื่อนเราได้จากไปแล้วไม่ได้ขึ้นเรือเรามาด้วยครับ <laughs> ครับจบเนื้อเรื่องครับ The End ครับ ตัวเองไม่ให้รักเธอใจยังไงใจมันไม่ฟังครับ มีใจเกเรขึ้นมาผมเนี่ยกดกด skip ครับเราจะต้องต้องปิดคลิปผม โอเคครับวันนี้ก็โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับโอเคถ้าเกิดชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยผมแล้วกดแชร์ด้วยล่ะครับก็เดี๋ยวเจอต่อคลิปหน้าว่ากูจะเล่นเกมอะไรไปก็ต้องรอผมสำหรับวันนี้ผม Left four Dead ทูผมกับบีสดป่าดงดิบก็ต้องจบเพียงเท่านี้ผมโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับผม